สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการมานาประจำวันพอดแคสต์ ผมสุภการหลังอภิรมย์ครับ คลิปนี้ผมมาพูดคุยกับอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียง อาจารย์ประจำคริสตจักรสาทรและนักจิตวิทยาคลินิก สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในคลิปนี้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการคบคนต่างความเชื่อ การมีเซ็กก่อนแต่งงาน รวมถึงการหย่าร้าง เพื่อเราจะสามารถตอบคำถามและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับคนที่ไม่เป็น christian รวมไปถึงผู้เชื่อใหม่ครับ อาจารย์ครับ พระคัมภีร์ว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ครับ
ครับก็สำหรับเรื่องของการไม่คบหรือว่าไม่แต่งงานกับคนที่มีต่างความเชื่อ
ครับ
นะครับจริงๆนี่ก็มีทั้งในพระธรรมพระคัมภีร์เดิมแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่ นะครับอย่างพระคัมภีร์เดิมที่เราจะคุ้นๆไม่ต้องบอกข้อก็เนี่ยเราก็จะคุ้นๆว่าอย่าเทียมแอกกับคนต่างชาตินะครับก็ใช้ภาพของแอกซึ่งจะเป็นเครื่องสำหรับเทียมวัวสองตัวเนี่ยมาเป็นภาพประกอบนะครับเนื่องจากว่าวัวสองตัวเนี่ยมันจะต้องรับคำสั่งจากคนที่เป็นคนขี่มันเนี่ยคนเดียว
อ่าครับ อืม ครับผม
นะครับถ้าวัวตัวหนึ่งเชื่อพระเจ้าวัวตัวหนึ่งเชื่อพระอื่นนะครับ
อืม
เวลาพระเจ้าบังคับบัญชาให้วัวเดินไปทางซ้ายแน่นอนมันจะมีวัวตัวหนึ่งที่ถ่วงใช่ไหมครับบอกว่าโอ้ไม่เอาอ่ะเราไม่ใช่พระของเรานะครับในขณะเดียวกันถ้าพระของ
ครับ
คนที่เรารักสั่งให้เดินไปทางขวาเราก็จะมีความอึดอัดใจและลำบากใจที่จะเดินตามวัวตัวนั้นไปเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็เลยบอกว่าอย่าเทียมแอกกับคนต่างชาติเพราะว่าวัวแต่ละตัวก็จะเชื่อเจ้านายของคนละคน
อืมครับ อืม อืมครับ
นะครับและทำให้ชีวิตเนี่ยแทนที่จะเดินตรงไปด้วยความมั่นคงเหมือนกับสเปะสปะไปซ้ายทีขวาทีและเกิดปัญหาความอึดอัดใจตามมา
อืม ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หรือในพระธรรม2โครินธ์นะฮะบทที่6อาจารย์เปาโลก็มักจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ว่าการที่เราไปมีส่วนกับ เทียมแอกกับคนต่างชาติหรือว่าการไปแต่งงานกับคนที่ไม่มีความเชื่อเนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่าง
อืม ครับ อืม
นะครับที่จะทำให้เกิดอุปสรรคกับครอบครัวในระยะยาว
อืมครับผม
นะครับ อย่างง่ายๆก็คือว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราแต่งงานกันจริงๆนะครับแล้วพอมีลูกเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาละ
อืมครับ
สามีเป็น christian อยากให้ลูกไปโบสถ์นะครับภรรยาเป็นพุทธก็อยากให้ลูกไปวัด
ครับ อืม
นะครับ christian นี่ก็ไปทุกอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับผม
christian ก็ไปทุกอาทิตย์เราก็ไปบอกว่าแม้ภรรยาบอกว่านี่ฉันยอมเธอมากเลยนะให้เธอไปทุกอาทิตย์เลยวิสาขมาคะอาสาฬหะขอฉันไปได้ไหม
อืม อืม
คนที่เป็น christian ก็จะรู้สึกไงครับ
ก็เราอึดอัดนะ
อึดอัดใจใช่ครับมันก็จะเริ่มมีปัญหาตรงนี้แหละ
ครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ ความรักเริ่มจะกลายเป็นความไม่รักละแล้วก็เริ่มจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าแย่งชิงหัวใจของลูกนะครับซึ่งตรงนี้
ครับ อืม
มันจะเป็นปัญหาในระยะยาวสำหรับคนที่เชื่อและไม่เชื่อเมื่อมาอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม ครับ อืม ครับก็เป็นภาพที่ชัดเจนมากนะครับกับวัวสองตัวอยู่ในแอกเดียวกันแล้วอยากจะไปกันคนละทาง
ครับ ครับ
นะก็เป็นเรื่องยากลำบากนะครับ นี้ถ้าเกิด เป็นคู่ที่คบกันอยู่แล้วล่ะหรือว่ามั่นกันแล้ว
ครับ
แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็น christian
ครับ
มันมีทางออกกับเรื่องนี้ยังไงดี
โอเคก็ถือว่าอย่าเรียกว่าทางออกแล้วกันเพราะปัญหาจริงๆยังไม่เกิด
อืม
นะครับถือว่ายังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ นะครับจริงๆแล้วความรักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นยากพอๆกับการที่เราจะไม่รักใคร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคบกับใครแล้วหรือว่ามั่นกับใครแล้วเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกกับเขามากเพียงพอที่เราตัดสินใจที่จะลองคบหากันดูเพื่อดูว่าเราจะใช้ชีวิตด้วยกันระยะยาวในอนาคตได้ไหม
อืม ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วกันว่าเรามีความรักแล้วเราได้มารู้จักกับพระเจ้าอาจจะเป็นโอกาสที่ดี
อืม
นะครับโอกาสที่ดีที่เราได้นำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารัก
ครับ
นะครับเมื่อเรารู้ว่าร้านอาหารไหนอร่อยเราก็อยากพาแฟนไปกินใช่ไหมครับ
อืมครับผม
นี่ดีกว่าอาหารอร่อยอีกก็คือเรื่องของชีวิตนิรันดร์นะครับเราก็สามารถที่จะแนะนำพูดคุยบอกกับเขาว่าโอ้นี่เรามารู้จักพระเจ้าแล้วนะและพระเจ้าได้เป็นความรักเป็นความรอดและทำให้เรามีความมั่นใจได้เลยว่าเราจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
อืม อ่า อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งผลตอบสนองก็อาจจะมีทั้ง ดีนะครับหรือเอาอะไรมาพูดเนี่ย
อืม ครับ
นะครับอุ้ยอย่าพูดเรื่องแบบนี้กับฉันได้ไหมฉันไม่โอเคนะ
อืมอืม
เธออยากเชื่ออะไรก็เชื่อไปอย่ามาล้างสมองฉันนะ
อืม
เป็นไปได้หมดนะครับซึ่งตรงนี้มันมีระยะเวลาพอสมควรในการคบหากัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในระยะเวลาที่เป็นคู่มั่นกันว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อเขาไปในระยะยาวไหม
อืม
นะครับเขาอาจจะใจอ่อนลงวันหนึ่งเขาอาจจะเปิดใจวันหนึ่งหรือเขาอาจจะไม่เปิดใจเลย
ครับ อืม
ยังมีโอกาสตัดสินใจครับว่าเราจะแต่งงานไม่แต่งหรือคบกันต่อไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าผมถือว่ายังไม่อยู่ในปัญหาแล้วกัน
อืม
นะครับแต่ยังมีเวลาในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ อืมก็อาจจะใช้ช่วงเวลาตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะครับในการตัดสินใจ
ครับ ใช่
นะครับ
แต่อย่าเพิ่งเลิกกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรเลยที่เรามาเชื่อแล้วเขารักเรานะครับ
อ่า ครับอืม
ไม่ได้ผิดอะไรเลย
ครับ นี้ในกรณีอันนี้น่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ
ครับ
คู่ที่แต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเชื่อพระเจ้า
ครับ
เราจะ ชีวิตในความสัมพันธ์แบบนี้จะดำเนินต่อไปยังไงดี
โอเคอันนี้อาจารย์เปาโลก็พูดในพระธรรม2โครินธ์ชัดเจนนะก็คือว่าการที่มีใครคนใดคนหนึ่งมาเชื่อพระเจ้านะครับแล้วก็คู่ชีวิตของเราที่แต่งงานแล้ว
ครับ
ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเนี่ยเราจะไปเลิกลาทิ้งร้างไม่ได้นะครับเพราะว่าการแต่งงานการสมรสแล้วเนี่ยมันเป็นไม่ใช่ความผูกพันแค่ฝ่ายกายแต่มันเป็นเรื่องของใจและจิตวิญญาณ
อืม อืม ครับ
นะครับเราผูกพันอยู่กับเขา ผมคิดว่าเราสามารถทำแบบเดียวกันได้กับการตอนที่คบกัน
อืม
แล้วก็กับคนที่เป็นคู่มั่นกันนั่นก็คือว่าเราเปิดโอกาสให้เขามีโอกาสได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า
ครับ
นะครับแต่ว่าความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าเราอยู่กับเขา24ชั่วโมง
อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องสำแดงพระเจ้าให้เขาเห็นได้ว่ามีพระเจ้าแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะ
ครับ
มีพระเจ้าแล้ว ความรักของเราดีขึ้นจริงๆนะเรารักคุณมากขึ้นจริงๆด้วยความรักของพระเจ้าอันนี้เขาสัมผัสได้แน่นอนถ้าเรามีจริง
อืม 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 อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดเราแค่พูดว่าเรามีแต่เราไม่มีเขาก็สัมผัสได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสัมผัสได้เนี่ยครับเวลาที่เขารักเราเนี่ยโอกาสจะง่ายขึ้นในการที่เขาจะเปิดใจเราอาจจะชวนเขาบอกว่า
อืม
เอานี้ไหมไปเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันไหมเอาอย่างนี้ไหมไปคุยกับอาจารย์คนนี้ไหมลองไปเรียนดูเถอะ
อืม ครับ
ลองฟังดูสิ
อืม
แล้วดูว่า สิ่งที่พระเจ้าสอนเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับครอบครัวได้เป็นยังไง
อืม
พอไปเรียนจริงๆแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่า โอ้โหถ้ารู้อย่างนี้นะเราเชื่อพระเจ้านานแล้วก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับอาจจะเป็นโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ยผมหนุนใจนะครับก็คืออย่าเพิ่งคิดว่าเครียดเกินไปอย่าเพิ่งคิดว่าแตกหักกันแน่ๆแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็อธิษฐานเผื่อคู่สมรสของเราสำแดงความรักพระเจ้ากับคู่สมรสของเราแล้วก็ใช่ไหมครับ
อืม อืม
เปิดโอกาสให้เขามีโอกาสได้ฟังสิ่งที่พระเจ้าพูดไว้จริงๆ
อืม
แล้วหวังว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเปิดหัวใจเขา
ครับ
แล้วก็มาอยู่ในทางเดียวกับเรานะครับก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยนะครับ
อืม อืมครับ โอเคครับเมื่อกี้พี่วิทย์
ครับผม
มีเอ่ยถึงเรื่องการหย่าร้างขึ้นมาก็เลยจะขอถามต่อเลยนะครับ
ครับ
ในคิดว่า christian ส่วนใหญ่อาจจะรู้เรื่องนี้แล้วแต่อยากขอพี่วิทย์ เอ่ยถึงพระคัมภีร์นิดนึงครับ
ครับ
ว่าพูดถึงเรื่องการหย่าร้างว่ายังไงบ้าง
โอเคก็จริงๆตั้งแต่พระคัมภีร์เดิมบทบัญญัติของโมเสสก็จะมีเขียนเอาไว้นะ แล้วก็พระเยซูก็พูดด้วยจริงๆแล้วพระเจ้าไม่ปรารถนาให้มีการหย่าร้างเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเรายกบทบัญญัติของโมเสสก็จะพูดว่า ก็อนุญาตให้หย่าร้างได้นะในกรณีที่คู่สมรสเนี่ยไปมีชู้ใช่ไหมครับ
อืม
ไปมีชู้ซึ่งไม่ได้แปลความว่าพระเจ้าอยากให้เราหย่าแต่พระเจ้าเข้าใจถึงความอ่อนแอของเราว่าการที่คู่สมรสของเราเนี่ยคบชู้มีความสัมพันธ์กับหญิงหรือชายอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จัดการยาก
อืม
เกินกว่าที่หัวใจของมนุษย์คนหนึ่งที่ธรรมดาเนี่ยจะทนได้
ครับ
เพราะนั้นพระเจ้าก็เลยมีช่องให้สำหรับความอ่อนแอของเรานะครับแต่โดยน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่ได้อยากให้เราหย่าร้างเลย
อืม
นะครับพระเจ้าอยากให้เรารักษาชีวิตสมรสเนี่ยเอาไว้นานที่สุดเพราะมันเป็นภาพเปรียบเทียบ
ครับ
ระหว่างคริสตจักรกับพระคริสต์ไงฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะเรียกคริสตจักรว่าเจ้าสาวของพระคริสต์นะครับเราสมรสกับพระเมโสโปดกแล้วเราไม่มีหย่าร้าง
ครับ อืม
พระเจ้าก็รับเราเป็นเจ้าสาวนิรันดร์ของพระองค์
ครับ
เราจะดีน้อยลงเราจะดีมากขึ้นพระเจ้าก็ยังรักเราเหมือนเดิม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการหย่าร้างเนี่ยไม่ใช่ทางออกสำหรับแนวมุมมองของพระเจ้าครับ
ครับ
ศิษยาภิบาลในอดีตส่วนใหญ่ที่ผมเคยอ่านในหนังสือก็มักจะปิดตาข้างหนึ่งก็คือว่าเขามีความรู้สึกว่าถ้าครอบครัวยังรักษาความเป็นครอบครัวอยู่ได้คือไม่หย่าเนี่ย
ครับ
เขาก็โอเคละ
อืม
แล้วก็เรื่องอื่นๆเขาก็ปิดตาไม่มองไม่เห็นนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการพนัน
ครับ
เรื่องของการใช้ความรุนแรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้มีแค่ว่าห้ามหย่าร้างแต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าฝ่ายสามีต้องรักภรรยาด้วยฝายภรรยาต้องให้เกียรติสามีด้วยเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อื่ม อืม
เรื่องของความรุนแรงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่พระเจ้าพอพระทัย
ครับ
นะครับเรื่องของการ ติดพนันเรื่องของการติดยาเสพติดและทำให้เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย
อืม อืม
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่า การที่เราจะต้องนำทั้งคู่เข้ามาสู่กระบวนการการแก้ปัญหา
ครับ
นะครับอย่างแรกก็คือเราเป็นสามีภรรยากันแล้วเรารู้จักกันมานานขนาดนี้ใช้ชีวิตร่วมกันมาเนี่ย เมื่อมีปัญหาเล็กๆแล้วเราต้องรีบแก้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับรีบพูดคุยกันรีบเปิดหัวใจต่อกันแล้วก็พูดคุยกันเพื่อปัญหาเล็กมันจะได้กลายเป็นไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้นานๆปัญหาเล็กก็จะกลายเป็นปัญหากลางและใหญ่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะแก้มันได้และเรามักจะเลือกทางออกก็คืออย่างนั้นหนีดีกว่า
อืม ครับ
หนีก็คือหย่าร้างใช่ไหมครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ คู่แต่งงาน christian ทุกๆคนโดยมากแล้วเนี่ยก่อนแต่งงานก็จะมี ศิษยาภิบาลหรือว่าผู้ให้คำปรึกษาก่อนสมรส
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะฮะจะบอกว่าเป็นบุคลากรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราในการที่เราจะไปขอคำปรึกษา
อืม ครับ
ในการพูดคุยถ้าเกิดเราไว้วางใจเขาและคิดว่าเขาจะช่วยเราได้นะครับเราก็เอานำไปให้คนกลางแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่ง
อืม อืม
ตรงนี้ศิษยาภิบาลก็จะมีบทบาทสำคัญละในการที่เราจะเป็นคนกลางที่จะไม่เอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็หาทางออกร่วมกันเชื่อว่าปัญหาทุกๆปัญหาเมื่อผ่านไปแล้วนะครับมักจะทำให้คู่สมรสรักกันมากขึ้นถ้าผ่านไปได้
อืม ครับผม
นะครับแต่ทุกๆปัญหาไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนถ้าปล่อยเอาไว้เรื่อยๆสามารถทำให้คู่แต่งงานทุกคู่หย่ากันได้ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้หนุนใจก็คือปัญหามีไว้แก้ครับไม่ได้มีไว้กลุ้มนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเพื่อให้เราหนีปัญหาหรือหย่าร้างไป
ครับ อืม อืมครับผม ทีนี้ในอีก เรื่องหนึ่งนะครับที่มักจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยเรื่องของการมีเซ็กส์
ครับผม
นะครับยิ่งในยุคสมัยนี้นะครับการมีเซ็กส์ก่อนแต่งก็เป็นที่ยอมรับกัน
ครับ
ค่อนข้างกว้างขวางนะฮะ
อือฮึ
คงไม่ต้องบอกว่าพระคัมภีร์ ไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้แน่นอนนะครับ อันนี้อยากให้
ครับ
พี่วิทย์พูดถึงถ้าเกิดตัดเรื่อง ข้อห้ามกฎข้อห้ามอะไรนี่ออกไปเนี่ยการมีเซ็กส์ก่อนแต่งเนี่ยมันมีข้อเสียยังไงครับ
ครับ โอเคเรามาพูดในมุมมองของจิตวิทยาบ้างแล้วกันนะครับ
ครับ
คือการมีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสเนี่ยแน่นอนมันก็เป็นการตอบสนองเนื้อหนังของเรานะร่างกายเราก็มีความสุข ดีนะครับแต่แน่นอนนะครับเวลาที่คุณมีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสเนี่ย มันมักจะไม่ได้จบที่คนคนเดียวนะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อเรามีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสเราก็จะมีความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะ นาย A นี่ก็ดีนะแล้วนาย B เป็นยังไงอะ
อืม
แล้วนาย C ล่ะหรือว่านางสาว C ก็ดีนะแล้วนางสาว D นางสาว B เป็นยังไงนะ
อืม
มันจะเกิดความรู้สึกว่าอยากลอง
อืม
อยากเปรียบเทียบ
ครับ
แล้วเมื่อถูกเปรียบเทียบเนี่ยก็จะถูกเลือกถูกไหมครับ
อืม
เมื่อถึงวันหนึ่งที่จะต้องเลือกนาย A ก็อาจจะบอกว่าอ่ะลองมาหมดละตั้งแต่ A ถึง D เนี่ย
อืม
ผมเลือก B แล้วกัน
อืม
นะครับซึ่งความรู้สึก ต่างๆที่มันถูกปฏิเสธนะครับถูกบอกร้างบอกเลิกเนี่ยมันก็จะไปตกกับ A C และ D ใช่ไหมครับว่าอ๋อเราไม่ได้ถูกเลือกนะฉันไม่ดีพอ
อืมครับ อืม อืม
นะครับแต่มันถูกมาตรฐานทางสังคมบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานะเธออย่าไปคิดมากเลย
อืม
ใครๆเขาก็เป็นแบบนี้แหละแต่จริงๆในใจเขามันไม่ได้ง่ายนะ
อืม
ในการถูกปฏิเสธ เพราะนั้นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสเนี่ยนะครับมันมีผลเรื่องนี้ด้วยหรือผู้ชายเวลาไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสส่วนใหญ่เนี่ยมีแบบเปิดเผยไหมฮะก็ต้องไม่เปิดเผยอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเรายังไม่แต่งงานกัน
ครับ ไม่เปิดเลย ครับ อืม
นะครับบางคนอาจจะบอกในหมู่เพื่อนแต่อาจจะไม่ได้บอกในหมู่คนทำงานหรือผู้ใหญ่
ครับอืม
ใช่ไหมครับมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังเพราะนั้นมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเวลาที่เราปิดบังอะไรบางอย่างต่อคนอื่นเนี่ยเรามีความรู้สึกอยู่ในมุมลึกๆของเราว่าสิ่งนั้นมันไม่น่าจะถูกต้อง
อืม ครับ
นะครับมันไม่ได้ยกย่องไม่ได้ให้เกียรติคนที่เราอยู่ด้วย
อืม
นะครับ เราแค่มีความรู้สึกว่าเราแลกเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะนำมาซึ่งปัญหาหลายๆอย่างเลยนะครับอาจจะมันนำมาซึ่งปัญหาเรื่องของการคบชู้สู่ชายก็ได้
อืม อืม
นะครับนาย A อาจจะแต่งงานกับนางสาว B ก็จริงแต่พอแต่งไปแต่งมาอ่ะฉันชักคิดถึงรสชาติของ A ของ C ของ D นะ
อืม
นัดมาเจอกันดีกว่าเพราะเราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วก็ทำไมครับกลายเป็นคบชู้สู่ชายได้
ครับ อืม
นะครับหรือผู้หญิงอาจจะมีผู้ชายคนอื่นมาก่อนก็ทำไมครับอาจจะเกิดเรื่องผิดทำนองคลองธรรมหลังชีวิตแต่งงานได้
ครับ
นะครับตรงนี้มันมีปัญหาทางจิตวิทยาเยอะแยะเลยถ้าไม่นับเรื่องพระคัมภีร์นะครับ
อืมโอเคครับผม ก็วันนี้ สำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ขอบคุณอาจารย์วิทยามากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อแนะนำกับเรานะครับ
ยินดีครับ
ผู้ฟังสามารถติดตามมานาประจำวันพอดแคสต์ได้ทาง Facebook และ YouTube มานาประจำวันทุกเย็นวันพฤหัสเวลา 5 โมงเย็นครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ